สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาเล่นสล็อตในค่าย Space นะฮะ Space สล็อตเยอะจริง ตอนนี้พามาเล่นนะฮะ เหมือนเดิมเลยกับเว็บของ LSM99 นะครับ ตอนนี้เป็นรีวิวนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ หรือว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากลองอะไรยังไงก็ผมทิ้งไลน์แอดมาให้แล้ว ก็ลองกดเข้าไปสอบถาม หรือว่าจะสมัครอะไรก็ลองเข้าไป สอบถามได้ตลอดเลยนะฮะ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตอนที่ผมกดให้ดูตอนนี้เป็นรายการจ่ายครับ ผม กับทุน ห้าร้อย บาทนะฮะ ตอนนี้ผมปั่นแค่รอบละ ยี่สิบ บาท แค่นั้นเอง ตอนนี้สำหรับใครดูไม่ทันก็ กดคลิกย้อนกลับไปดูได้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่า รายการจ่าย scatter หรือว่า รูปแบบ เอฟเฟกต์ในการแตกของเกมนี้เป็นไงกันบ้างนะฮะ สล็อตตัวนี้ผมเล่นก็คือ Jungle King ก็ น่าจะเป็นเจ้าอะไรอะทาซาน มีเนี่ยฮะทาซานนี่ไงตัว Y เป็นทาซาน มีลิง มีเจน โอ้โห มีโหมาด้วย โหเลยไงบวกมาละ เนี่ยแต่ดูว่าเกมนี้น่าเล่นอะไรยังไง แต่รายจ่ายเยอะไหม เอฟเฟกต์เข้าเยอะพอสมควรนะ Space Gaming ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย อืม โห บวกบวกกันมาเรียบยับเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับใครไม่ชอบก็กดไลค์ได้นะฮะ กดได้เลยครับ ใครไม่ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์ ชอบก็กดไลค์ กดได้เลยครับ เข้ามาเลยปึ๊บ เอ้ย ได้ปะวะ นี่ฮะ สล็อตแบบว่าทุนน้อยๆก็เล่นได้ง่ายๆครับ แต่เวลาแบบถ้ามันแตกขึ้นมานี่คือแบบ รู้สึกจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้อะแน่ๆชัวร์ๆเลยส่วนใหญ่ โอ้ ห้าร้อยเหลือร้อยแล้วอ่ะ จะรอดปะวะ เจนเข้ามาช่วยหน่อย หกบาท เอาวะ ร้อยหนึ่ง อีกห้าครั้ง สี่ครั้ง สามครั้ง สองครั้ง ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ ครั้งสุดท้ายเข้าบิ๊กวินว่ะ เท่าไหร่อ่ะ คูณเท่าไหร่ มาดูกันครับ นี่ฮะ อย่างที่เล่นให้ดูก็คือ ไม่จำเป็นต้องเข้าโบนัสหรือว่า scatter ก็ได้นะครับ โอ้พันกว่าไปแล้วอะตอนนี้ สองพันกว่าแล้วครับ สามพัน อยู่ที่เท่าไหร่ คือสี่พัน นี่ฮะ ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับ สำหรับใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะ ลองกดเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับรีวิวสล็อตรอบหน้านะฮะ บ๊ายบายครับผม
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.